เลยนะนี่
กดติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ย ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC เพชรแสงตะวันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 7,000 กว่าท่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพนยังประกาศไว้เสมอว่า ถ้าครบหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ดันๆ ครบหมื่นแอดเพนสิแจกเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดเสื้อช่องแจกให้กับ FC เด้อพี่น้องเด้อ แล้วเรื่องราวของการแจกก็คงจะต้อง เดี๋ยวจะแจ้งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขอให้ผ่านหมื่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาเว้าเรื่องข่าวๆ เรื่องราวที่กำลังฮ้อนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวของ มาเว้าเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอาข่าวจากบอสโจก่อนนะคะ ที่มื้อคืนนี้ก็มีผู้มา ทั้งผู้สื่อข่าวบางช่อง หลายๆ ช่องที่สนอกสนใจในเรื่องราวของการที่บอสโจเพิ่นได้ไปงานของท่านสุทิน คลังแสงนะคะ เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมานะคะ ก็เฮ็ดให้ได้มีเรื่องราวของการกล่าวถึง พูดถึงของ FC โดยทั่วไปหลายๆ หลากสี หลากสีเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ จริงๆ แล้วซุมื้อนี้สีเสื้อนี่ แอดเพนว่าเนาะ มันสิบ่ยั่งเลยเด้ เพราะว่าจั่งใดก็มาจับมือกันเพื่อให้ประเทศชาติย่างก้าวไปได้แล้ว อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บัดนี้ก็มีผู้มาถามว่าเป็นจั่งใดยังไง แบบใด กับเรื่องราวของการที่บอสโจได้ไปผูกแขนในวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา ผูกแขนอีหยังแน่ ก็คือผูกแขนให้ผู้เป็นพ่อผูกแขนให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นถือว่าเป็นพ่อ พ่อฮัก กรณีที่เพิ่นมีลูกชายเกิดปีเดียวกันกับบอสโจนะคะ ลูกชายของท่านสุทินนะคะ ซึ่งเพิ่นเองก็ได้ไลฟ์สดให้เห็นแล้วว่าท่านสุทิน คลังแสงเพิ่นได้มาติดต่อทาบทามให้บอสโจกับวงไปแสดงในมื้อ เอิ้นว่าหยังล่ะ ฉลองตำแหน่งของเพิ่น แม่นบ่คะ วันที่ 14 ตุลาคม ย้อนเบิ่งได้นะคะ ซึ่งก็เฮ็ดให้บอสโจ ซึ่งมีงานติดอยู่แล้ว วงใหญ่นั่นก็คืออยู่ที่อุดรนะคะ แล้วก็เพิ่นก็เลยนำเสนอสาวน้อยสะเดิดแบนด์ เพราะว่ามีอีกวงขนาดกลางของบอสโจ แม่นบ่คะ ก็เลยได้สรุปว่าเอาสะเดิดแบนด์ไปซอย แล้วก็เรื่องราวของการว่าจ้างก็เป็นปกติเหมือนทั่วไปนะคะ อันนี้บอสโจได้ลงคลิปให้เห็นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นั่นหมายความว่าเป็นการติดต่องานแม่นบ่คะ รับการรับงานของบอสโจ แต่ในมื้อในงานนั้นก็มีการผูกคอต่อแขนลูกชายท่านสุทินคลังแสง หรือลูกชายเพิ่นได้เป็น สส พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยถือว่าเป็นให้ผูกเสี่ยว มื้อนั้นก็ได้เชิญให้แม่สุภาพไปรับรู้รับทราบนำพร้อม สำหรับส่วนของบอสโจนะคะ นั่นหมายความว่าเป็นการผูกเสี่ยว แล้วก็ท่านสุทินนี่ก็คือเป็นพ่อแล้ว ตอนนี้คือเป็นพ่อฮักของบอสโจนะคะ ส่วนบอสโจเองก็ได้ออกมาประกาศวอนขอให้แยกแยะเรื่องราวของการเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งมันบ่ได้เกี่ยวกัน อันนี้คือในส่วนที่เพิ่นเป็นคนสารคามคือกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็คือ เพิ่นได้ติดต่อกันมาตั้งแต่สมัยพ่อของบอสโจแล้ว เมื่อเวลาเปิดวง เพิ่นก็สิมีการเชิญเนาะ อาจจะเป็นรุ่นพ่อ รุ่นต้นตระกูลนะคะ อันนี้เรื่องราวของเพิ่นพูดถึงนะคะ ได้มีการมาเปิด เป็นประธานเปิดงานให้อยู่เป็นประจำเนาะ อันนี้ให้เฮาเข้าใจสู่ผู้สู่คน บ่ได้เกี่ยวกับสีเสื้อ บ่ได้เกี่ยวกับการเมือง บอสโจเองมีพี่ๆ น้องๆ มี FC ทุกสีเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจกันตามนั้นนะคะ ส่วนที่ไปงานมื้อนั้น ก็คือเป็นงานฉลองตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งหยัง ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของท่านสุทินคลังแสงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือตำแหน่งที่เพิ่นได้มาแบบ บอกเลยว่ามันเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเพิ่น แม่นบ่คะ เพิ่นก็เลยอยากจะฉลอง เพื่อตอบขอบบุญขอบคุณให้กับพ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง ที่ได้เลือกเพิ่นเข้าไปนะคะ พร้อมทั้งลูกชายก็ได้เป็น สส เขตนั้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เข้าใจกันตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ สรุปตามนั้นเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องมีการเอาไปร่วมกันว่าบอสโจไปอยู่พรรคนั่นพรรคนี่หรือยังไง บอสโจมีคนฮู้จักทุกพรรคเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้เข้าใจกันถึงตรงนี้ นี่คือเสียงจากบอสโจนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องราวของการทำความเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเสียสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็ยังคงทัวร์กรุงเทพฯ อยู่นะคะ หากว่าอยากเข้ากลุ่มปิดนะคะ ก็ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีเข้ากลุ่มปิดนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวันละ 99 บาทเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปหน้างานก็ ติดต่อสอบถามไปนะคะ ถ้าไปหน้างานบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อจำได้ว่าต้อง99 บาทเท่านั้นล่ะบ่ได้มากมายเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาจะได้เห็นความอลังการชัดเจน แบบบ่ต้องไปเบิ่งหน้างานก็คือ สามารถย้อนหลังเบิ่งได้พร้อมเนาะแต่ถ้าหากว่าท่านใดสามารถที่จะไปได้นะคะหน้างานสำหรับคืนนี้ก็อยู่ที่ลาดกระบังเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยนะคะ ถ้าไปเห็นหน้างานไปเห็น ความอลังการแบบชัดเจนก็ต้องไปเกาะติดหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะมีรางวงรางวัลที่จะไปมอบให้อีหลาน้อยก็ไปที่หน้าเวทีเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาหากว่าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญถ้าหากว่า อยากให้มาไล่อีหลาก็ติดต่อไปที่พ่อแม่น้องอุ๋งอิงแฟนเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดเวนจะขึ้นให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มบ้านฮักที่แม่หน่อยเพิ่นได้เปิด รองรับกับ FC ทั่วไปนำเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังสั่น หากว่าท่านใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปของแอดเพนแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้กดไลค์ยังบ่ทันได้กดติดตามนะคะ ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์แอดเพนนำแน่นะคะ หากว่ามัก หรือชอบก็แชร์นะคะ พี่น้องเนาะแชร์ไปให้พี่ให้น้องบ่ต้องคิดยากแอดเพนสิขึ้นมาให้เบิ่งพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ กสิตามมาติดซอยหอยตามมาโหลดเลี้ยวเห็นก็กดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเรื่องเล่าของแอดเพนนะคะ ยังคงประกาศไว้ตั้งตอนต้นคลิปแล้วว่าถ้าหากว่าครบ10,000ผู้ติดตามแอดเพนก็สิเฮ็ดเสื้อแจกเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ฝากขอบบุญขอบคุณนะคะลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย